สวัสดีครับก็มาพบกับผมอีกครั้งแล้วนะครับ กับปิงปองเลียเลียกุลจาก Sony Thai นะครับวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องของแฟลชแยกหรือว่า external flash นะครับตัวที่เป็น HVL-F28RM นะครับผมก่อนจะไปดูกันนะครับยังไงรบกวนทุกคนช่วยกดไลค์กด subscribe ให้กับ Channel Sony Thai ด้วยนะครับ พร้อมแล้วก็ไปดูกันได้เลยครับผม โอเคครับสำหรับเจ้าตัว HVL-F28RM นะครับขออนุญาตเรียกว่า เอฟ ยี่สิบแปด ละกันนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นแฟลชที่เพิ่งออกมาช่วงปลายปีที่แล้ว เรียกว่าเป็นแฟลชรุ่นน้องเล็กของ Sony เลยก็ได้นะครับ ตัว เอฟ ยี่สิบแปด อาร์ เอ็ม นะครับออกตามรุ่นพี่อย่างตัว HVL-F สี่สิบห้า อาร์ เอ็ม นะครับกับอีกตัวหนึ่งก็คือ เอฟ หกสิบ อาร์ เอ็ม นั่นเองนะครับสองตัวนี้เป็นตัวที่ออกมารุ่นก่อนหน้านะครับผมก็เป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับทีนี้พอมาดูรุ่นเล็กนะครับที่เพิ่งออกมาใหม่นะครับก็ มองภายนอกจะเห็นว่ามีข้อแตกต่างกันอยู่พอสมควรนะครับ อย่างเช่น เอฟ สี่สิบห้า จะมีจอนะครับมาให้สำหรับการแสดงผลว่าตอนนี้ค่าตั้งแฟลชต่างๆอะไรอย่างนี้นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ว่าตัว เอฟ ยี่สิบแปด นะครับก็จะไม่มีจอมาให้นะครับทำให้เวลาที่เราจะปรับค่าต่างๆนะครับสำหรับเจ้าตัว เอฟ ยี่สิบแปด เนี่ยก็จะต้องทำผ่านฟังก์ชันที่มีอยู่ในกล้องบางรุ่นนะครับ ก็คืออย่าง เอ เจ็ด ซี นะครับ ก็จะมีฟังก์ชันสำหรับการแสดงผลการตั้งค่าแฟลชแยกนะครับสำหรับตัวถ่านที่ใช้งานนะครับ ก็ยังใช้เป็นถ่านอยู่เหมือนกันนะครับ ถ่านที่ใช้ก็จะเป็นถ่าน สอง เอ นะครับ ใช้อย่างตัว เอฟ สี่สิบห้า ก็จะใช้ สี่ ก้อนนะครับ เอฟ ยี่สิบแปด ก็ใช้ สอง ก้อนด้วยกันนะครับ องศาการปรับนะครับก็ทำได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับศูนย์ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับ ก็ทำได้เท่ากับ เอฟ สี่สิบห้า อาร์ เอ็ม นะครับศูนย์ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ถ้าเป็นตัวรุ่นใหญ่อย่าง เอฟ หกสิบ อาร์ เอ็ม นะครับ มันก็จะสามารถที่จะ พลิกนะครับเพื่อถ่ายแบบเป็นแนวตั้งได้ด้วยนะครับ โดยรวมนะครับก็พอมันไม่มีตัวจอมาให้ทำให้การจะปรับจากแฟลชเนี้ยมันจะมองไม่ออกนะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราลองไปดูข้างในกันนะครับ ว่าวิธีการตั้งค่านะครับสำหรับกล้องรุ่นที่มีฟีเจอร์การปรับตั้งค่าแฟลชแยกเนี้ย มันทำยังไงนะครับ มันปรับอะไรได้บ้างอะไรอย่างนี้นะครับ แล้ววันนี้กล้องที่ผมเลือกมาใช้นะครับ ก็จะเป็นตัว Alpha เจ็ด ซี นะครับ ติดกับ เอฟ ยี่สิบแปด อาร์ เอ็ม นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับว่าการตั้งค่าข้างในนะครับ เวลาที่เราใช้แฟลชแยกนะครับ มันตั้งอะไรยังไงได้บ้างนะครับ ก็ไปดูเลย
โอเคครับ ก็เข้าไปที่เมนูนะครับผมแล้วก็ไปหน้าของตัวที่เป็นตัว Flash Setting นะครับ เข้าไปที่หน้า Flash มันจะมีฟังก์ชันที่ชื่อว่า external flash set นะครับแล้วก็กดเข้าไปเลยครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเรายังไม่ได้เปิด Flash นะครับ มันก็จะไม่สามารถตั้งค่าฟังก์ชันนี้ได้นะครับ พอเราเปิดขึ้นมาเนี่ยเราก็สามารถที่จะตั้งค่าได้นะครับ ก็กดเข้าไปดูครับผม อันนี้นะครับมันก็จะเป็นเหมือนกับตัวหน้าจอของ Flash รุ่นก่อนอย่าง เอฟ สี่ ห้า อาร์ เอ็ม นะครับ มันก็จะมีหน้าตาแบบนี้ให้เราตั้งตรงที่หน้าจอของ Flash นะครับผมก็มีเรื่องโหมดในการควบคุม Flash นะครับผมแล้วก็สามารถที่จะตั้ง High Speed Sync ได้นะครับ ถ้าเรา ไม่ตั้ง High Speed Sync นะครับ เราก็จะใช้ Shutter Speed สูงไม่ได้นะครับอันนี้เราตั้ง High Speed Sync ไว้นะครับ เราสามารถที่จะใช้ Shutter Speed ที่ค่อนข้างสูงได้นะครับผม ทีนี้พอปิด High Speed Sync นะครับ เราจะใช้ความเร็วชัตเตอร์ได้สูงสุดอยู่ที่แค่ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยหกสิบ เท่านั้นนะครับ แล้วก็สามารถที่จะชดเชยค่ากำลังแฟลชได้นะครับผม ส่วนสำหรับเรื่องของ wireless flash นะครับ เวลาที่เราจะใช้งานนะครับ เราต้องมาเปิดตัวฟังก์ชัน wireless flash ก่อนนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าจอมาสำหรับการตั้งค่า wireless flash ให้นะครับ ทีนี้เนี่ยที่ตัว flash นะครับ เอฟ สองแปด อาร์ เอ็ม เนี่ย มันจะมีสวิตช์นะครับสำหรับเลือกว่าอยากให้เป็นเป็นตัวสั่งการหรือว่าเป็นตัวรับนะครับผม ก็ที่ตัว flash นะครับ ก็จะมีถ้าสมมติเราเปิด on นะครับ มันก็จะขึ้นเป็น command นะครับสั่งการ แต่ถ้าสมมติว่าเราต้องการให้มันเป็นตัวรับนะครับ ก็ปรับไปที่ตัว เอ บี ซี นะครับ ตัวสวิตช์เนี่ยปรับไปที่โหมด เอ บี ซี นะครับ เราก็จะสามารถใช้เป็นตัวรับได้นะครับ ส่วนอีกเมนูนะครับที่เป็น external flash custom set นะครับผม ตัว external flash custom set เนี่ย ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนกับ เมนูนะครับที่ตัว flash นะครับ อย่างตัว เอฟ สี่ ห้า อาร์ เอ็ม เนี่ย ก็ถ้าเรากดเมนูนะครับ ก็จะมีตัวค่าตั้งต่างๆนะครับ ฟังก์ชันเหล่านี้ขึ้นมาให้เราตั้งที่ flash นะครับผม ตัวนี้ก็เราสามารถที่จะตั้งจากกล้องได้นะครับสำหรับ เอฟ สองแปด อาร์ เอ็ม
เป็นไงบ้างครับผมก็การตั้งค่าในกล้องนะครับก็ไม่ได้ซับซ้อนเลยนะครับยังไงถ้าใครสนใจจะใช้เจ้าตัว เอฟ สองแปด อาร์ เอ็ม นะครับก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ Sony Store ทั้ง หก สาขาเลยนะครับหรือว่าจะสั่งจาก Sony Store ออนไลน์ก็ได้นะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมกันในวันนี้นะครับพบกันใหม่ได้ใน อี พี ถัดไปนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ